หวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เป็นกิจกรรมแจกอั่งเปาฟรีนะใน EP ที่ 100 นะถ้าจำไม่ผิดนะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีอยากร่วมเล่นกิจกรรมเม้นเป็นคนแรกเพียง 2 ท่านเท่านั้นนะทุกคนที่ตอบถูกนะสำหรับตรงนี้เราจะมีโค้ดให้เพื่อนๆทำการกรอกใต้ล่างคลิปนะสำหรับใครที่กรอกทันอย่าลืมนะทุกคนตอบกลับผมด้วยนะทุกคนเพียง 2 ท่านเท่านั้นสำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะทำการตอบเพื่อนๆในวันพรุ่งนี้นะทุกคนรอการตอบกลับจากผมด้วยนะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองนะเม้นเป็นคนแรกก็อย่าลืมทิ้งเบอร์ wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยไว้นะทุกคนและชื่อไม่เอานามสกุลที่ทำการสมัครเบอร์ truemoney wallet เพื่อจะทำการแจกถูกนั่นเองนะสำหรับตรงนี้เป็นกิจกรรมง่ายๆใน EP ที่ 100 นะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมก็ เม้นตามนี้ได้เลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะสำหรับตรงนี้ก็เม้นตามนี้นะทุกคนเม้นคำว่าอะไรดีอะทุกคน เม้นคำว่า C นะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอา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 ตัวใหม่เอาตัวใหม่นะทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับบอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดถ้าผมเขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กแสดงว่าผมหลอกนะทุกคนต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะทุกคนอ่ะใส่ตามนี้ได้เลยเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะ3 M C Z เขียนต่อกันนะทุกคน 4 7 นั่นเองนะทุกคนอ่ะมีแค่นี้นะทุกคนมีแค่นี้นะเดี๋ยวมาดูหน่อยละกันนะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยเปลี่ยนสีหน่อยเปลี่ยนสีหน่อยนะ ก็จะเป็นกิจกรรมการแจกต้องเม้นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดผมเม้นตัวนี้ก็หลอกนะบางคนก็ลัดมาเลยนะ 3 M C นะเป็นตัว C นะทุกคน Z นี่เป็นตัว Z นะ 4 7 นะทุกคนเพียง 2 ท่านเท่านั้นเขียนต่อกันได้เลย 3 MC Z 4 7 นะทุกคนเพียง 1 ท่านเพียง 2 ท่านเท่านั้นนะสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมของเรามีแค่นี้แล้วก็รอการตอบกลับจากผมนะสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยพี่มาถึงตัวตอนนี้แล้ว ตัวเป็นตัวพิมพ์เล็กไม่ใช่นะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะอ่ะใส่ตามนี้ได้เลยกิจกรรมมีแค่นี้นะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ